สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคน สวัสดี Sunday วันอาทิตย์แห่งความรุ่มร้อนนะคะ ทำไมอากาศถึงได้ร้อนขนาดนี้นะ วันนี้นะคะนางฟ้ามี topic ดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก่อนที่จะออกไปทานข้าวเที่ยง หรือว่าบางคนอาจจะแบบว่ามีเดทมีดินเนอร์กับใครบางคนนะคะ วันนี้นะคะมี topic ดีๆให้ฟังนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณ ถ้าบอกได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ เรามาดูซิอ่านพลังงานตามไพ่นะคะ อัศวินถือเหรียญเขาอยากบอกว่าเขาอยากรวยอะเธอ เราอยากรวยอะเวลาเธออยากได้อะไรเราจะได้พาเธอไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เขาอยากพาคุณไปทานข้าว อยากเปย์คุณอยาก support คุณอัศวินถือเหรียญคนคนนี้อาจจะเกิดธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ159อยากบอกว่าถ้าพรุ่งนี้นะ เราซื้อลอตเตอรี่สักหนึ่งใบแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งนะ จะให้แบบว่าเธอแบบว่าเลือกเลยอยากจะได้อะไรนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณคือ อยากมอบความสุขให้คุณแล้วก็อยากรวย อยากมีตังค์อยากปังๆ จะได้ให้คุณแบบว่าไม่ต้องอายใครนะคะ ธาตุดินอยากมีตังค์อยากให้คุณทุกสิ่งอย่างเลย แล้วก็อยากบอกว่าตอนนี้เรายังไม่มีนะ อดทนหน่อยนะ ไปต่อนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณเรามาดูซิ เด็กถือถ้วยเขาอยากบอกว่าตอนนี้เขายังบอกว่ายังเพิ่งเริ่มต้นอยู่เลย หมายความว่าคุณกับเขาอาจจะอายุน้อย คุณอาจจะอายุมากกว่าเขาเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ อัศวินถือเหรียญกับเด็กถือถ้วยเขาอยากบอกว่าให้เธอแบบไว้วางใจเรานะ ถึงเราจะเป็นเด็กแต่เราก็รักเป็นนะ เด็กน้อยอยากบอกว่าพี่คะผมมาอยากมีเงินมีทุกสิ่งอย่างทำให้พี่มีความสุข แต่ว่าตอนนี้ตัวผมเองยังเอาไม่รอดยังขอตังค์แม่อยู่เลย แต่ว่าความรักที่ผมมีมันยิ่งใหญ่มากๆเขาอยากบอกว่าถึงเขาจะจนจะไม่มีตังค์แต่เขารักจริงนะคะ คุณอาจจะดีความสัมพันธ์กับเด็กน้อยนะคะ อายุน้อยกว่า 1 ปีจนไปจนถึง 9 ปีนะคะ เด็กก็รักเป็นนะคะพี่ไปต่อนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณ8เหรียญ Eight of Pentacles เขาอยากบอกว่าตอนนี้เขาโฟกัสหลายสิ่งหลายอย่างเลยอยากทำหลายสิ่งหลายอย่าง เอ๊ะตอนนี้มหาลัยปิดเทอมแล้วหรือว่าโรงเรียนปิดเทอมแล้วออกไปหางานพาร์ทไทม์ทำดีกว่า หรือบางคนนะคะ หากแม้ว่าเขาอายุไล่เลี่ยกับคุณนะคะ เขาอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณชวนคุณออกเดทชวนคุณไปเที่ยวหรือว่าวางแผนเรื่องหางานหาเงิน คนคนนี้ดูสิในหัวเขารายล้อมไปด้วยแอปเปิลตัวคุณกับเขานะคะ อาจจะชอบทานผลไม้ชอบทานแอปเปิลเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ พลังงานคือคนคนนี้อยากทำให้คุณสดชื่นแล้วก็มีแผนเกี่ยวกับเรื่องเงินที่อยากจะแบบว่าปรับปรุงตัวเองเพื่อให้มีเพื่อให้คุณมีความสุขนะคะ ไปต่อนะคะเขาอยากบอกอะไรคุณตอนนี้เรามาดูซิจากพลังงานไพ่เรามาส่องกันนะคะ อัศวินถือถ้วยเมื่อสักครู่เด็กถือถ้วยนี่อัศวินถือถ้วยเขาอยากบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกนี้มันไม่มีเรื่องบังเอิญนะถึงเขาจะดูแย่ดูไม่เท่าเทียมดูไม่คู่ควรแต่ว่าเขาเป็นคนโรแมนติกแล้วก็รักใครรักจริงนะอัศวินถือถ้วยเป็นคนเจ้าชู้ดูกะล่อนแล้วก็บางทีก็ดูแบบว่าหล่อแพรวๆถึงเขาจะดูเจ้าชู้ดูอะไรแต่พอมาเจอคุณอ่ะเขารักจริงนะมีเด็กน้อยอยากบอกว่าเขาตกหลุมรักคุณเข้าอย่างจังแล้วก็อยากให้คุณเข้าใจว่าคนภายนอกจะมองยังไงไม่สนแต่ว่าตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าเขารักคุณชื่นชมคุณแล้วก็ปลื้มคุณคนเดียวนะคะเขามีแผนมีความฝันแล้วก็มีความหวังว่าจะได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณพอใจแล้วก็ให้คุณเลือกเขานะคะดูสิอัศวินถือถ้วยเด็กถือถ้วยแล้วก็ยังมีอัศวินถือเหรียญเด็กน้อยคนนี้นะคะไม่อยากให้คุณไปไหนจากชีวิตเขาเลยนะคะ ไปต่อนะคะถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณอีก Nine of Swords 9ดาบเขาไม่ชอบให้คุณเงียบเขาไม่ชอบให้คุณแบบว่าปฏิเสธหลายสิ่งหลายอย่างเวลาที่คุณเงียบทำตัวลึกลับปฏิเสธเขาเขาทุกข์ใจเขาปวดใจ9ดาบเขานอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับกระส่ายกระสับเพราะว่าคิดถึงแต่คุณนะคะคนคนนี้นะคะเลข9ก็ยังเป็นราศีกันธาตุดินพลังงานคือเราไม่ได้คุยกันมา9ชั่วโมงแล้วไหมอะเราเลยรู้สึกว่าเราปวดใจหลายวันแล้วที่เราไม่ได้เคลียร์ไม่ได้คุยกับเธอตอนนี้เขาอยากคุยกับคุณเพราะว่าคุณอาจจะมองว่าเขาเนี่ยไม่คู่ควรแล้วก็ไม่เหมาะสมกับคุณก็เป็นไปได้นะคะพลังงาน9ดาบ ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน ก็เธอมาตัดสัมพันธ์คุณไปตัดสัมพันธ์เขาเรื่องใดหรือเปล่าเขาก็เลยทุกข์ใจปวดใจในตอนนี้นะคะ9ดาบเจ็บปวดขาดเธอไม่ได้ขาดเธอขาดใจหัวใจขอสารภาพนะคะ ไปต่อนะคะถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณอีกเรามาดูซิ Hermit ก็ยังเป็นราศีกันก็ยังเป็นเลข9พลังงานของคนเกิดเดือนกันยายนตุลาคมราศีกัน15กันยาถึง16ตุลาคมอยากบอกว่าตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วอยากออกจาก safe zone อยากออกจากถ้ำ ไม่อยากส่องแล้วฤาษีจอมส่องคนนี้นะคะอยากบอกคุณว่าตอนนี้ พลังงานคือถือตะเกียงเดินออกจากบ้านแล้วเขาอยากออกจากถ้ำไม่อยากจำศีลแล้วเพราะว่าเขาร้อนใจค่ะเขาร้อนใจอยากไปบอกคุณใกล้ๆว่า ถ้าสมมติว่าเรามาวางแผนทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กันไหมตอนนี้นะคะมีคนเกิดราศีกันอยากมีแผน9ดาบ9เหรียญแล้วก็มีราศีกันด้วย Hermit ด้วยเขาอยากบอกว่าเขามีแผนที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณให้คุณเปิดใจรับฟังแล้วก็จับมือไปกับเขาสิ่งที่เขาอยากบอกคืออย่าปล่อยมือเขาเลยนะอย่าทิ้งเขาแล้วก็อย่าทำให้เขาเสียใจเลยนะทุกวันนี้9ดาบที่ทิ่มเขาการเงียบการไม่พูดการลึกลับแล้วก็การหายไปของคุณเขาก็ทุกข์ใจจะแย่อยู่แล้วนะคะ ไปต่อนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณเรามาดูซิ อัศวินถือเหรียญเขาอยากให้คุณมีความสุข เขาอยากทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขา และเขาอยากเดินทางมาหาคุณมากๆเลยในตอนนี้นะคะ ไปต่อนะคะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณอีกเรามาดูซิ เด็กถือดาบเขาอยากให้คุณรู้ว่าตอนนี้เขารู้สึกแบบอยากจะปกป้องคุณ เขาอยากบอกว่าเขาอยากเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณ แล้วก็อยากปกป้องคุณไม่ให้ใครมาแบบว่าทำแบบกระลอกกระติดหรือว่าแบบว่ามาหน้าหม้อหน้ากามอะไรบ้ากามอะไรกับคุณนะคะ คนคนนี้ถึงจะไม่มีเงินแต่ว่าก็มีใจที่แบบว่าเป็นแมนแมนเต็มร้อยนะคะ ดูซิเขาอยากบอกอะไรคุณอีกในตอนนี้เรามาดูซิดูซิ Six of Wands หกไม้ เขาอยากพุ่งไปข้างหน้า อยากพุ่งไปหาคุณตอนนี้นะคะ มีคนกำลัง อัดอั้นตันใจ อยากเดินทางมาเจอคุณมาหาคุณ แล้วก็วางแผนว่าเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าหนีไปบ้านคุณดีกว่า ไปอยู่ดูแลคุณไปเป็นองครักษ์พิทักษ์ให้คุณดีกว่า นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ <coughs> จามอะ I love you ไปต่อนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ Queen of Cups ดูสิ เธอสวย เธอเลอค่า เธอ luxury เธอมีความสุข เธออยู่ได้ด้วยตัวเอง เธอเก่ง เธอฉลาด แล้วเธอจะมาคบมารักเด็กน้อยอย่างเราได้หรอ เขาอยากบอกว่าเขารู้ว่าคุณน่ะสวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ มีความสุข มี passion มีแบบกัลยาณมิตรมากมายคอย support หรือบางทีคุณอาจจะมี FC มากมายคอย support หัวใจคุณ แล้วคุณอาจจะรักเขาจริงเหรอ แต่ไม่เป็นไรหรอก เขาอยากบอกคุณว่าเขารักคุณจริงๆ คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับเด็กน้อยธาตุดินธาตุไฟนะคะ คุณกับเขาจะเกิดวันศุกร์วันอังคารวันจันทร์วันพฤหัสนะคะ ไปต่อนะคะ ถ้าบอกคุณได้ในตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ หกเหรียญกลับหัวเขาอยากบอกว่าใช่เมื่อก่อนน่ะเราอาจจะคิดว่าเราต้อง move on เราต้องเลิกลาเราต้องจบกันแต่ตอนนี้หกเหรียญกลับหัวไม่ได้เริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่นะหกเหรียญอันนี้คือความคิดความเจ็บปวดความเสียใจ แต่ว่ามันก็ต้องมีแรงขับเคลื่อนด้วยเงิน เขาอยากบอกว่าเขาจะใช้เงินนี่แหละเป็นแรงขับเคลื่อนในความรักครั้งนี้เขาจะไปขยันขยันนะคะ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์กับคนเกิดเดือนมิถุนายนราศีเมถุนนะคะ ไปต่อนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ Four of Wands สี่ไม้ เธอรู้ไหมว่าเรามั่นคงชัดเจนกับเธอแค่ไหนดูสิ ตีอกชกลมเป็นคิงคอง ฮือฮือฮือคิงคองตัวนี้นะคะ อาละวาดเหวี่ยงวีนราศีเมษเขาอยากบอกว่าเราชัดเจนแล้วนะว่าเธอเท่านั้นนะที่เราจะเอาแบบว่ามาขี่คอมาอยู่แบบหนุนตักแบบเนี้ย Four of Wands เขามั่นคงแล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าความรักที่มีต่อคุณครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งเขามารักคุณปกป้องคุณแล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเราจับมือกันไปด้วยกันนะเขาจะให้คุณขี่คอทุกวันเลยอยากไปไหนมาไหนนะคะหากมันว่าตอนนี้เขายังไม่รวยนะเขาจะพยายามสร้างมันนี่เพื่อให้คุณมีความสุขนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณเรามาดูซิ ถ้วยใหญ่ Eight of Cup เราเริ่มกันใหม่เถอะนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดมาแล้วมันก็ต้องร่วมกันสร้าง เขาอยากสร้างอนาคตค่ะ Eight of Cup เลขหนึ่งคุณอาจจะดูความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีเมษนะคะ ราศีเมถุน แล้วก็ราศีมังกรได้ พลังงานคือคนเกิดเดือนมกราคม อยากเริ่มต้นใหม่ อยากสร้างอนาคต อยากมี passion แล้วก็อยากทำให้คุณมีความสุข ถ้วยใหญ่ใบนี้นะคะ มีความรักของเขาที่มีต่อคุณซ่อนอยู่ เขาอยากให้คุณรู้ว่าความรักครั้งนี้มันคุ้มค่ากับการรอคอย อย่าหนีเขา อย่าแบบห่างเหินหมางเมินใส่เขา เพราะว่าเขาจริงจังชัดเจนกับคุณแค่คนเดียวนะคะ เลขหนึ่งนะคะ